สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนที่ มื้อนี้เว้าเรื่องน้ำแตงโมเนาะค่ะเนาะ สรรพคุณของน้ำแตงโมก็คือแก้กระหายคลายร้อน เพราะแตงโมถือเป็นผลไม้เย็น ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยสดชื่น น้ำแตงโมนี่เฮ็ดให้เรากระชุ่มกระชวยสดชื่น ช่วยระบายท้องให้ผู้ที่ท้องผูกบ่อยๆ อ่า ช่วยระบายท้องในผู้ที่ท้องผูกบ่อยๆ หากรับประทานแตงโมเป็นประจำ โรคท้องผูกบ่อยๆ ก็จะหายไป ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดชื่นเปล่งปลั่ง ไม่แห้งกร้าน แก้ขัดเบา แล้วก็แก้โรคบิด ขัดเบานี่คล้ายๆกับว่าเวลาเราเหี่ยวบ่ค่อย บ้านเราเอิ้นว่าเหี่ยวบ่ค่อยคล่องเนาะ ถ้ากินแล้วมันสิเหี่ยวดี แตงโมถือเป็นผลไม้ตามฤดูกาล แต่ก็หาได้ไม่ยากนัก แม้จะราคาสูงในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูของมัน ก็ยังเป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานอยู่ดี แตงโมยังเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของไทยอีกด้วย ด้วยรสชาติที่หวานชื่น รสชาติมันหวานเย็นชื่นใจเนาะ ไม่ต้องแช่เย็น เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของแตงโม ผลแตงโมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งผล ได้แก่เปลือกของแตงโมใช้แกงเป็นอาหารคาวมีรสชาติอร่อย อ่า เนื้อแดงเป็นผลไม้เย็นหวานชื่นใจ เนื้อแดงข้างในมันเนาะ เนื้อแดงของแตงโม เมล็ดแตงโมนำมากินเล่น ให้ความมันมีประโยชน์ช่วยรักษาโรคปากเปื่อยและให้พลังงานสูง เม็ดแตงโมเราก็กิ เก็บกินดู๋ดู๋เดะ เอ่อ เวลามีงานมีการเนาะ เวลาเราไปหั้นไปนี่เนาะ การเตรียมบัดทีนี้ แตงโมหนึ่งชิ้นปานกลาง แกะเม็ดออกให้หมดและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็น้ำเชื่อมนี่ตามต้องการเด้อ ไผมักหวานก็ใส่หวาน มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็นมสดตามที่ชอบ เกลือป่นเหนียวนิดเดียว อย่าเอาหลายเถาะ จักหยิบมือเอา นิดจั่งซี้ซะ อย่าว่าครึ่งช้อนชาเถาะเนาะ มันหลายโพด อ่า แล้วก็น้ำแข็งทุบเนาะค่ะเนาะ วิธีทำก็นำแตงโมที่หั่นแล้วเรียบร้อยใส่โถเนาะ ใส่โถแล้วก็ใส่ อ่า บ้านเราเอิ้นว่านมสดเนาะ ใส่นมสดเข้าไปจักหน่อยหนึ่งแล้วก็เทน้ำเชื่อมลง อย่าเอาน้ำเชื่อมใส่หลายหลายมันหวานเนาะ ปั่นแล้วก็เทใส่แก้ว คือ คือเราเห็นเขาเจ้าขายทั่วไปนั่นล่ะ กินก็สดชื่น อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ น้ำแตงโมนี่เด้อ แก้กระหายคลายร้อน เพราะแตงโมถือเป็นผลไม้เย็น ทำให้รู้สึกกินแล้วกระชุ่มกระชวยสดชื่น ช่วยระบายท้องในผู้ป่วยที่ท้องผูก ถ้ากินเป็นประจำท้องจะไม่ผูก ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดชื่นเปล่งปลั่ง ไม่แห้งกร้าน แล้วก็ช่วยแก้ขัดเบาแล้วก็โรคบิด แตงโมถือเป็นผลไม้ตามฤดูกาล แต่ก็หาได้ไม่ยากนัก แม้แต่ราคามันจะสูง แต่คนก็ยังกินอยู่ดีเด้ ก็ยังเป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานอยู่ดี แตงโมยังเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของประเทศอีกด้วย ของประเทศไทยเฮามักขึ้นชื่อเด้ ด้วยรสชาติหวานชื่นเย็น โดยไม่ต้องแช่เย็น เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของแตงโมเอง ผลแตงโมสานะสามารถกินได้ทั้งผลในแตงโมเฮาอยู่เนาะ เปลือกแตงโมนี่เฮ็ดเป็นพวกแกง เฮ็ดเป็นอาหารคาวพวกแกง แกงส้มก็ได้เด้ แกงส้มแกงหยังก็ได้เด้ แล้วก็เนื้อแตงโมเป็นผลไม้ที่มีรสหวานชื่นใจเนาะ เม็ดแตงโมนี่กินได้ เกล็ดกินได้หรือว่ากินได้รักษาโรคปากเปื่อยได้ให้พลังงานสูงเด้อ นำมากินบางครั้งเขาเจ้าก็กระเทาะเปลือกออก มื้อนี้แตงโมก็หมดเท่านี้ค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ